สวัสดีครับ เครื่องนี้นะครับ จะไม่ได้ใช้งานนาน นะครับ ล้างคาบูแล้วก็ยังไม่เสร็จแต่ก็ยังไม่สตาร์ทไม่ติดนะครับ สันนิษฐานว่าน่าจะ ซีลอาจจะรั่วนะครับ ทีนี้เราก็เลยจะมาลอง รื้อดูซีลกันซีลเพลาข้อเหวี่ยง ครับ ตามปกติก็ ล้างคาบูก็หายครับไฟมี น้ำมันมีแต่ไม่ติดนะครับ เดี๋ยวต้องเช็คดู ครับสุดท้ายก็ ปรากฏว่าซีลนะครับซีลกรอบนะครับ ครับซีลเพลาข้อเหวี่ยงกรอบมากนะครับ หมดสภาพนะครับเนื่องจากสาเหตุที่ เก็บไว้นานนะครับคือไม่ได้ใช้งานครับนานๆครั้งใช้นะครับ ก็ต้องทำการเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนก็ไม่ยากนะครับก็ทำการเปลี่ยนได้เลยนะครับรื้อออกมาแล้วก็ ผมหยอดน้ำมันเข้าไปเพื่อ หล่อลื่นลูกปืนนะครับเพราะเครื่องนี้ทิ้งไว้นานครับ เมื่อนำซีลออกเสร็จแล้วก็ ทำการเปลี่ยนใหม่ได้เลยครับเอาทีละข้างครับเปลี่ยนทีละข้าง ได้เปลี่ยนใหม่แล้วไปแล้วนะครับ ครับสำหรับอีกฝั่งก็เหมือนกันครับ ซีลหมดสภาพเหมือนกันครับ ให้รื้อออกแล้วก็ ทำการเปลี่ยนได้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็ทำการ ใส่คลัตช์เข้าไป ตามด้วยน็อต เสร็จแล้วการประกอบ ครับเสร็จแล้วก็ เปลี่ยนซีลเสร็จแล้วก็ทำการใส่ก้าน ครับใส่ ชุดก้านเข้าไปนะครับ เมื่อใส่ชุดก้านเข้าไป เรียบร้อยนะครับ ก็ ให้เราลอง สตาร์ทดู นะครับ เราจะมาลองสตาร์ทดูนะครับเมื่อเปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว ก็ สตาร์ทติดนะครับ ถือว่า ใช้ได้เลยนะครับก็ถือว่า สตาร์ทติดแล้ว เสร็จแล้วก็ ให้ทำการปรับจูน นะครับเมื่อเครื่องสตาร์ทติดแล้วก็ให้ทำการปรับจูน เดินเบา ให้เรียบร้อยนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับคลิปนี้ก็ถือว่า เครื่องครับสรุปก็คือเครื่องเก็บไว้นานนะครับคือไม่ได้ใช้งานนาน ครับล้างคาบูเสร็จ ก็สตาร์ทไม่ติดนะครับ ก็เลยสันนิษฐานว่าน่าจะเกิดจากซีลกรอบนะครับซีลที่ เครื่องเคยใช้งานนานใช้งานมาแล้วสุดท้ายทิ้งไว้นานครับซีลกรอบนะครับทำให้ ปิด กั้นไอดีไม่อยู่ครับก็ทำให้ เครื่องสตาร์ทไม่ติด ก็ถือว่าแก้ปัญหาได้ถูกจุดครับสำหรับ เพื่อนๆพี่ๆน้าๆนะครับถ้าเจอปัญหาแบบนี้ก็ ให้ลองนะครับลองทำดูนะทำตามคลิปได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ